คลิปนี้อัดคลิปเพื่อชี้แจงนะครับ ชี้แจง 2 คลิปนี้ ก็คือมัน play ไปแล้วมัน ภาพมันไปก่อนเสียงนะครับ อาจจะหลายคนดูอาจจะงงนะครับ คือตัวนี้จะสอนติดตั้ง ไอ้พวกนี้ครับ อาจจะไม่ทันก็คือคัดลอกวางนะครับคัดลอกวางแล้วก็กด enter ได้เลย อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับ ตามลิงก์นะครับ แล้วก็ เราก็เปิดแท็บใหม่ปุ๊บ เราคลิก ตรงสีส้มๆนี้นะครับ คลิกไปเลย โปรแกรมก็จะเปิด Ubuntu Soft Center ขึ้นมา มันจะมีปุ่มตรงนี้เขียนว่า install นะครับ เราก็คลิกปุ๊บ มันก็จะติดตั้งนะครับ ก็คือเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ มันจะมีทั้งหมด เท่านี้นะครับ ซึ่งบางอันมันก็จะซ้ำกันก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องติดตั้งทับไป มันจะมีประมาณ 6 อันนะครับ แล้วก็มี 2-3 อันที่ซ้ำกัน ส่วนคลิปนี้ เป็นสอน compile นะครับ เพราะอาจจะเริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ เดี๋ยวลบ ตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ตัวที่ compile เสร็จ โอ้ สักครู่นะครับ มา นี่คือ ตอนแรกนะครับ เราต้องมาดาวน์โหลด Quantum Espresso เข้ามาที่เว็บไซต์ Quantum Espresso นะครับ เน็ตช้านิดนึง หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เราก็เข้ามาที่ คำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงด้านซ้ายครับจะมีคำว่าดาวน์โหลดเพจ เราคลิกเข้าไปนะครับ นี่ครับ ตัวที่สมบูรณ์ได้เป็น 5.4 ครับ 5.6 นี่ของใหม่ เราก็โหลดทุกอันนะครับ โหลดมาครับ ซึ่งผมโหลดมาแล้วทุกอันนะครับ โอเค สักครู่นะครับ ที่เรามี Terminal นะครับ ตัวนี้ขึ้นมา โอเค ตอนแรกเราต้องมาแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ตัวไหนก่อน ตัว Espresso นะครับ นี่ก่อน นี่นะครับ แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นเราก็แตกไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรบ้าง Phonon อยู่ไหนตัวนี้ Phonon เสร็จแล้ว Test อยู่ไหน Test เสร็จแล้ว Atomic Atomic เป็น X Beta เสร็จแล้วนะครับ จะมีใต้คลิปตัวนี้ก็มีนะครับ จะมีตัวคำสั่ง config ไว้ให้นะครับ เราก็คัดลอกมาเลย จากนั้นก็รอ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ว่า make all ก็คือตัวนี้ใช้ gfortran นะครับ แล้วก็ mpi run ในการ compile แล้วก็รอครับ มันจะขึ้นประมาณ 3 2 1 อะไรสักอย่างนะครับ compile complete นะครับ เดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้สักครู่ครับ เพราะว่ามันนานมาก ตอนนี้ก็ compile เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ make วงเล็บ 3 2 1 ก็คือเสร็จสมบูรณ์ครับ เหมือนกัน โอเค พอดีโปรแกรมอัดมีปัญหาบางทีมัน ถ้ามันอัดแล้วมันเซฟไปในตัวเลยก็คือ มันจะภาพมันจะไปก่อนเสียงนะครับ